เปิดภาพอั้ม พัชราภาควงสาวคนสนิท สาวที่รักที่สุดในชีวิต เป็นผู้หญิงที่รักที่สุด คนนี้แหละพี่สาวที่รักที่สุดในชีวิต เปิดภาพอั้ม พัชราภาควงสาวคนสนิทเคารพและรักไว้ใจ เปิดความลับได้ทุกอย่าง อีกไม่กี่วันซุปตาสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อก็จะอายุครบ 45 ปีแล้ว ถึงตอนนี้จะโสดไร้รู้ใจข้างกาย แต่เธอก็ไม่มีเหงา เพราะยังมีครอบครัว มีน้องหมา มีแก๊งเพื่อนสนิท และมีเหล่าแฟนคลับที่รักเธอกันทั้งประเทศ ล่าสุดอั้มได้แชร์ภาพแชร์โมเมนต์ดีๆ กับพี่สาวคนสนิทอย่างมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ได้จัดงานฉลองวันเกิดให้ล่วงหน้าอย่างอบอุ่น เจ้าตัวก็ได้เผยข้อความในใจถึงพี่สาวคนนี้ว่าขอบคุณพี่แป้งที่รักของน้องมากๆเลยนะคะ วงเล็บวันที่ 19 น้องจะพกดวงไปจับฉลากนะคะ ถ้าไม่ได้รางวัลใหญ่ขออนุญาตไม่กลับบ้านนะคะ ขอบคุณพี่ป๊อปพี่ชายที่แสนดี ผู้ไม่มีไอจีและขอบคุณน้องนนท์มากๆค่ะ เมื่อคืนมีความสุขมากค่ะ